ไปดูมาตรการนะครับในการอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวในช่วงของสงกรานต์ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกันบ้างก็คือที่อำเภอเบตงนั่นเองนะครับโดยทางด้านของนายอำเภอเบตงครับได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับตามจุดบริการร่วมและก็ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับ
ค่ะ
นายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงครับพร้อมด้วยปลัดอำเภอได้มีการออกเยี่ยมและก็พบปะพูดคุยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามจุดตรวจจุดบริการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยได้มีการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนระดับตำบลในพื้นที่ของตำบลนายเวงตำบลยะรมและก็ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่อส.นะครับชุดคุ้มครองตำบลตาเนาะแมเราะนะครับพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์สิ่งของสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและอดทนในการอำนวยความสะดวกป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนรวมถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับโดยมีเป้าหมายนะครับก็คือการลดนะครับเรื่องของสถิติในการเกิดอุบัติเหตุลดจำนวนผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บให้น้อยลงครับเมื่อเปรียบเทียบกับสถิติช่วงโครงการในห้วงที่ผ่านมาครับ
นอกจากนี้นะคะจากกรณีที่สื่อโซเชียลเพจท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการกล่าวหานะคะว่ามีการสั่งปลดป้ายผ้าหน้ามัสยิดในพื้นที่ของตำบลอัยเวงล่าสุดนายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธีรพัฒน์ปิยถาวรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอัยเวงจังหวัดยะลาพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปยังมัสยิดสามัคคีธรรมนะคะอยู่ที่ตำบลอัยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อเป็นการพบปะกับนายมนเทียนแต่ปูซูอดีตกำนันผู้นำศาสนาโตอิหม่ามคณะกรรมการประจำมัสยิดชาวบ้านค่ะเพื่อที่จะสอบถามกรณีที่มีเพจท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เผยแพร่ข้อความนะคะกล่าวหาว่านายอำเภอผู้กำกับสั่งให้อดีตกำนันผู้ใหญ่บ้านถอดป้ายผ้าสุขสันต์วันรายอที่แขวนอยู่หน้ามัสยิดออกซึ่งป้ายดังกล่าวนะคะทางเพจก็แจ้งว่าเป็นของกลุ่มเยาวชนบ้านกม32เขียนเป็นภาษาอาหรับภาษารูมีเป็นข้อความว่าซาลามัตฮารีรายอแล้วก็วาดรูปธงชาติปาเลสไตน์ค่ะด้านนายการิยากาลอประธานคณะกรรมการมัสยิดนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าป้ายดังกล่าวมีผู้นำมาติดไว้ที่สายไฟข้างซุ้มประตูชัยบริเวณหน้ามัสยิดในช่วงกลางดึกของคืนของวันฮารีรายออิดินฟิสตีนะคะก็คือในคืนวันที่ 9 เมษายนแต่ในช่วงเช้าก่อนละหมาดคณะกรรมการมัสยิดมาเห็นก็มีการพูดคุยกันค่ะว่าดูแล้วไม่เหมาะสมไม่สวยงามซึ่งตอนนั้นเองก็ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ที่นำมาติดเอาไว้จึงตัดสินใจที่ถอดออกค่ะ
ต่อมานะครับทางเพจก็ได้มีการเขียนข้อความกล่าวหานายมนเทียนแต่ปูซูนะครับอดีตกำนันได้สั่งให้ผู้ช่วยเลาะนะครับถอดป้ายออกเพราะเป็นคำสั่งของนายอำเภอและก็ผู้กำกับครับซึ่งความจริงแล้วการถอดป้ายดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอดีตกำนันนายอำเภอหรือว่าผู้กำกับเลยแม้แต่น้อยครับไม่รู้ว่าเพจดังกล่าวนะครับนำมาเชื่อมโยงกันได้อย่างไรการถอดป้ายออกในครั้งนี้นะครับเป็นเพราะประธานคณะกรรมการอิสลามนะครับประจำมัสยิดเนี่ยก็ได้ดูแล้วว่าไม่มีความเหมาะสมนะครับไม่สวยงามจึงได้สั่งให้ถอดออกนะครับอีกอย่างมัสยิดเนี่ยก็เป็นศาสนสถานนะครับที่มีโต๊ะอิหม่ามคณะกรรมการประจำมัสยิดเนี่ยก็ประจำอยู่ทุกที่จะทำอะไรนะครับในมัสยิดก็ควรที่จะปรึกษาหารือกันอย่างป้ายดังกล่าวนะครับก็สามารถที่ติดได้แต่ว่าต้องขออนุญาตนะครับหรือว่ามาพูดคุยกันก่อนว่าจะติดตรงไหนถึงจะเหมาะสมสวยงามไม่ใช่ใครก็ได้นะครับที่จะคิดมาทำอะไรนะครับไม่มีการแจ้งหรือว่าบอกกล่าวให้ผู้ดูแลคณะกรรมการรับทราบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำงานแบบเขาเรียกว่าถือวิสาสะเอาก็ไม่ได้นะ
ค่ะ